สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็น สินค้านะคะ สินค้าที่เราสั่งมาจากเถาเป่านะคะ แอปเถาเป่านะคะ สั่งมาจากจีน คือที่เถาเป่าเนี่ยเขาจะแบบเราสั่งไว้อย่างนี้นะคะ ทุกคนแล้วเขาก็จะ รวบรวม คือเราสั่งไว้หลายๆเจ้าอย่างนี้นะคะ ทุกคนแล้วเขาก็จะมีแบบเป็นโกดังนะคะ รวบรวมสินค้าไว้แล้วก็ พอเราบอกว่าเราโอเคแล้วเราไม่สั่งอีกแล้วนะคะ เขาก็จะ ถึงจะรวบรวมทั้งหมดเนี่ย รวบรวมสินค้าทั้งหมดเนี่ยส่งมาที่ ไต้หวันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นสินค้าก็เป็น ของฝากนะคะ ทุกคน เราจะกลับเมืองไทยนะคะ เราก็เลย สั่งซื้อสินค้านะคะ จากไต้หวัน เอ้ยไม่ใช่จาก แอปเถาเป่านะคะ เราจะเอาไปฝาก ญาติๆที่เมืองไทยนะคะ ฝาก ครอบครัวที่เมืองไทย มาดูว่าเราสั่งอะไรมาบ้างนะคะ วันนี้ ระยะเวลาที่เราสั่งก็ ประมาณ รอเกือบประมาณ น่าจะ10 กว่าวันนะคะทุกคน โอ้ นี่ไง อันนี้เป็นขวดเหล้าสาโทนะคะทุกคน นี่มันก็จะมีมาเป็นจุกมาให้นะคะ เป็นจุกไวน์ นะคะ นี่ก็เป็นขวดเหล้าสาโทที่เราสั่งมา พอดีเรากลับบ้านเนี่ยจะเป็นเทศกาลบุญบั้งไฟนะคะ เราก็เลยสั่ง นี่
มีเหล้าโทบ่
สั่งขวดเหล้ามา
มีเหล้าโทบ่
น่ารัก
啊。
เหล้าโทนะคะ เราไปเอาไปใส่เหล้านะคะ
这个一样是瓶子。
เรากล้องนี่สั่งกี่กล่อง
嗯，
นี่สั่งกี่กล่อง
鱼缸是什么？
นี่สั่งกี่ลัง นี่สั่งกี่个两个盒子啊
这个是大瓶的。
อ๋อ อันนี้เป็น ขวดใหญ่ มีขวดใหญ่กับขวดเล็ก น่ารักมาก เป็นบุ๋มๆด้วยนะคะ ทุกคนมีบุ๋มๆสองข้าง ขวดสวยมาก
这个瓶子，这个瓶子比较好看。
แล้วก็มีฝาให้นะคะ อันนี้เป็นฝา
它有送木头的跟这个。
มีจุกวายด้วยนะคะ เป็น ให้ดู โอ้ ออกไม่ได้ ออกยังไงเรากงเนี่ยนะชิไลมา
用的这个有小的，小的是这个的，
อ๋อ โอเค โอเค ไป แล้วก็มีผ้าให้ด้วยนะคะทุกคน
看看小的，你嘛你嘛，
อันนี้ใส่อย่างนี้ ใส่จุกอย่างนี้ นี่
成掉。
ใส่จุกอย่างนี้ ชนแก้ว ชนแก้ว <laughs> อันนี้เป็นผ้าเดเรากงปู้เดอ๋อ
嗯。
นี่เด นี่เดผ้า นี่เด้อผ้า เป็นผ้า ผ้าเราใส่ เราใส่จุกแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เอาผ้าห่ออีกทีหนึ่ง แล้วก็ใช้อันนี้มัด สวย
รองเท้า
มาเป็นเซตเลย
รองเท้า
นี่ไฮไลท์รองเท้า เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ารองเท้าสวยไหม เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่ ก็โอเคนะ สวย ราคาจับต้องได้นะคะ ไม่แพง 很轻แน่เรากง
嗯，
เบามากเลยนะคะทุกคน โอเค สวยมากนะ
我的眼镜，
ได้อยู่
好的，
อันนี้สั่งจากเถาเป่าราคาน่าจะประมาณ 600-700
我的大，
มี The Engine เราสั่งอันนี้มาด้วย
<laughs> 我的大。
แว่นตา เอาเปลี่ยนดูสิเราก็ <laughs>
啊，看
เห่ามา
不好，
不好
不是，是他讲不对了。
这
我是近视350，哎，325，他拿老花325，
换แต่不能换
换是，
เราเจอปัญหาแล้วนะคะ ทุกคนเราเจอปัญหาแล้ว อันเนี้ยจะเปลี่ยนก็ไม่ได้นะคะ เราเจอปัญหาคือตอนที่สั่งแว่น
对，可是可以买，可以买，
เคยมา
可以可以，100多块而已，
อ๋อ
台湾的钱。
เราสั่งแว่นตาผิดนะคะ ทุกคนคือเห็นสามีบอกว่าที่จริงมันก็สั่งไม่ผิดหรอกปกติแล้วคุณสามีนี่สายตาสั้น125 125มาแล้วกง
100忘记了啦，100多而已。
คือสั่งแว่น สั่งแว่นตาสายตาสั้นนะคะ125แต่ว่าได้แว่นตาสายตายาวมานะคะ 125
弟弟弟弟的龙头。
อ๋อ ปัญหาเจอปัญหาแล้วอันนึงแต่ว่าไม่เป็นไร คือ
哎，
ราคามันก็ไม่ได้แพงมาก เก็บไว้ อะไร ปูเจียนอีกเหรอ
哦，两个在这里，
โอ้ยตกใจ
我想说，不是的，我。
อันนี้รองเท้าเด็กนะคะทุกคน สวยอยู่นะ เบามากเลยค่ะรองเท้า โอเค อันนี้ก็รองเท้า นี่รองเท้าได้แล้ว น่าใส่มากเลยอะ สวยอยู่นะโอเคได้อยู่ ราคาสบายมากเลยนะคะทุกคนราคาไม่แพง คู่นี้ก็ ซื้อมาก็600กว่าบาท
天叶的龙头，
ว่าตัวรองเท้าเด็ก
天叶的龙头。
อันนี้ของรองเท้าเด็ก นี่ก็รองเท้าเด็ก
啊，你的龙头不是这个吗？
อ๋อ อยู่ขั้นเต้า
对啊，你两个，一个姐姐不是吗？
โอเค อ๋อ一样颜色
你跟我讲一样啊。
哦，好了，没关系，我本来我要进，没关系了。可以，一样颜色可以了。นี่ก็รองเท้าอีกคู่หนึ่ง รองเท้าเบามากเลยนะคะทุกคนใส่สบาย
我的衣服，
แล้วก็มีเสื้อ老公你买多少？
一个50吧，还是不到，忘记。
เสื้ออันนี้ตัวละ50 บาท <laughs> ตกตัวละ50 บาทนะคะทุกคน เนื้อผ้าก็โอเคนะคะ ใส่สบาย
我看。
โอเคทั้งหมดนี้เท่าไหร่เหรอกง全部你买多少
我不知道。
ทั้งหมดนี้นะคะทั้งกองกองนี้นะคะตก ราวๆน่าจะประมาณที่เราซื้อมาน่าจะประมาณเกือบ 2,000 กว่าบาท ดูสิคะ 2,000 กว่าบาท
四件
ได้เยอะมาก
4200。
นี่นะ นี่ตะไคร้ขั้นๆ ลองเปิดให้ทุกคนดูหน่อยดิสวยไหม เสื้อตัวละ50สั่งจากเถาเป่า
可以，可以。
ไหน นี่ เสื้อโอเคนะ นิ่มอ่ะ นิ่ม很软很好穿
对对的，我
เออ เสื้อนิ่มมากเลยค่ะทุกคนหน้าใสมากเลย ราคาไม่แพงด้วย
那ได้吧。
เออ น่ารัก <laughs> เออ โอเคนะคะ วันนี้เราก็รีวิวสินค้าที่เราสั่งมาจากเถาเป่านะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เรากงสวัสดีหน่อยแล้วสวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยว เจอกันที่เมืองไทยนะคะ งานบุญบั้งไฟประเพณีบุญบั้งไฟ บ้านนาเราตำบลหนองไฮนะคะ จังหวัดมหาสารคามค่ะ บ๊ายบาย